สถาบันแห่งนี้มีสมญา ท่าบ่อแหล่งวิชาอันเลื่องชื่อ ชาวประชารู้นามงามระบือ ถิ่นนี้คือแหล่งประทีปอันเกรียงไกร โรงเรียนท่าบ่อ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 14 บ้านไทรทอง ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย บนพื้นที่ 165 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองดำ ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกชัยพฤกษ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย เอกลักษณ์ของโรงเรียนท่าบ่อ To be number one เป็นหนึ่งด้านวิชาการ 1. ด้านกีฬา และ 1. ด้านวินัย ค่านิยมขององค์กรมุ่งสู่ความสำเร็จ วัฒนธรรมขององค์กรมีเป้าหมายร่วมกัน ทำงานเป็นทีม โดยโรงเรียนมีสมรรถนะหลักดังนี้ 1. ครูมีความสามารถพัฒนาหลักสูตร 2. ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน เน้น Active Learning 3. ครูมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน 4. โรงเรียนมีเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความรู้ ความสามารถในการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยการนำของผู้อำนวยการ พิทักษ์ ตุ้มมี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายสุริยา ห้าวหาญ รองผู้อำนวยการชำนาญการ นางสาวณัฐทิชา ศรีกุลนาวา รองผู้อำนวยการชำนาญการ และหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่าย ภายใต้การแนะนำ ชี้แนะ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงสมาคมผู้ปกครอง ครู และศิษย์เก่าโรงเรียนท่าบ่อ ที่ให้การช่วยเหลือโรงเรียนเป็นอย่างดีเสมอมา ปัจจุบัน โรงเรียนท่าบ่อมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่จำนวน 154 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 2,390 คน ภายใต้การกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนท่าบ่อที่ว่า องค์กรแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานสากล ในด้านการบริหารจัดการจะใช้หลัก PDCA เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ในการนำโรงเรียนไปสู่การพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่มาตรฐานสากล เป็นแนวทางให้บุคลากรของโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล มุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นอย่างรอบด้าน ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ตามรูปแบบท่าบ่อโมเดล อันได้แก่ T Target การตั้งเป้าหมาย H Habitation การค้นหาวิธีการแก้ปัญหาในการดำเนินงาน A Analysis การนำแนวทางที่ได้จากการค้นคว้า หาวิธีการแก้ปัญหา ที่ได้จากการวิเคราะห์ เพื่อเป็นแนวทางในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการปฏิบัติงานให้เป็นเลิศ B Backward Design หมายถึงการออกแบบ การแก้ปัญหา โดยวางแผนผลลัพธ์เป็นที่ตั้ง และใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC O Application การนำไปใช้เป็นแนวปฏิบัติเดียวกัน โรงเรียนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ สามารถสื่อสารได้สองภาษา มีความล้ำหน้าทางความคิด สามารถผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ และร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก จากความมุ่งมั่นการทำงานเป็นทีม การมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร นักเรียน ชุมชน เกิดเป็นความภาคภูมิใจในสถาบันที่ทรงคุณค่า นามว่า โรงเรียนท่าบ่อ ร่มเย็นเหมือนเป็นดั่งแม่ โอบอุ้มดูแลรักษา ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยา นำประชาพาชาติไทยให้เจริญ